ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
มันมีอีกแล้วที่แบบแต่ว่าล่าสุดมันมีอีกแล้วที่แบบดิวเลิกกับพี่ไผ่ มีมาอีกแล้ว
จริงเหรอไม่รู้เรื่องเลยอะ
ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล
โอเคอะตั้งแต่ข่าวที่เราเข้าโรงพยาบาล มันก็มีคนพูดไปต่างๆนานาอันหนึ่งในนั้นก็คือว่าเราคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ตัวเองตอนนั้น
อ๋อเมื่อนานมาแล้วใช่ไหม่ใช่ค่ะ
ใช ดิวทราบข่าวยังไงไหมคะตอนนั้น
ใช่เข้าเข้าโรงพยาบาลจริงแต่ตอนนั้นที่เข้าโรงพยาบาลคือปวดท้องมากท้องเสียเฉยๆแล้วก็แค่ให้น้ำเกลือคืนหนึ่งแล้วก็ออกตอนเช้าเลยอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
อ่า คนก็ตีความไปว่าเราแบบคิดสั้นมีการคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ใช่ค่ะแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบข่าวมันออกไปได้ยังไง
ตกใจไหมครับตอนแรก
ไม่ได้ตกใจแต่ก็ตลกมากกว่าว่าแบบว่าว่ามันกลายเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะค่ะคือแบบ ไม่รู้สิคนอย่างดิวถ้าจะคิดสั้นคงฆ่าคนอื่นก่อนแล้วค่อยฆ่าตัวเองอะ
มีเพื่อนๆแบบโทรมาถามไหมครับว่าแบบดิวมันจริงหรือเปล่าข่าวที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้น ไม่มีใครถามเลยค่ะไม่มีใครถามเลยเพราะว่ายังคุยกับทุกคนเหมือนเดิมปกติแต่ก็คือจะขำกันมากกว่าว่าแบบมันก็คงมีคนปล่อยข่าวไปในทางเสียหายๆต่างๆนานาก็
อ่า
ก็แล้วแต่
แต่ช่วงนั้นคือได้ทะเลาะกับพี่ไผ่หรือยังไงไหมคะ
ไม่ได้ทะเลาะเลยค่ะพี่ไผ่ยังขับรถจับโปเกมอนอยู่เลยอะในขณะที่แบบทุกคนบอกว่ามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังงงๆกันมากกว่า
เหมือนมีเว็บไซต์อันนึงเขียนว่าเหมือนเราให้สัมภาษณ์ว่าแบบผู้ชายจะเจ้าชู้ก็เหมือนเสือแบบปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือดิวอาจจะแบบพูดเปรียบเปรยไปตอนนั้นแหละว่าแบบถ้าเปรียบเสมือนแบบ ผู้ชายหรือว่าพี่ไผ่อะไรเงี้ยดิวก็คงแบบโอเคก็คงเป็นเสือใช่ไหมในสายตาคนอื่นๆก็คงเป็นเสือที่ซ่อนเล็บหรือไม่เสือก็ถอดเล็บแล้วก็มันก็อาจจะอยากวิ่งเข้าป่าไปหาอะไรกินบ้างก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองไม่ได้แบบมีอะไรแบบดราม่าเลย
จริงๆแล้วความสัมพันธ์นะตอนนี้มันยังแน่นแฟ้นกันเหมือนเดิมไหมฮะ
นั่นสิก็เพิ่งไปต่างประเทศกลับมาเมื่อวานนี้เองอะค่ะใช่แล้ววันนี้ก็คือมางานนี้ใช่ก็
แต่เหมือนล่าสุดมันก็มีข่าวมาแบบระหองระแหงอีกแล้ว
ไม่เลยนะคือดิวกับพี่ไผ่คือแบบมันเขาเรียกว่ายังไงอะมันอยู่ในจุดที่ เฉยๆกันแล้วอะคือมันไม่ได้มันไม่ใช่ความรักเหมือนแบบของคนแรกๆที่แบบทะเลาะกันอะไรอย่างนั้นนะคะมันก็คือจะจะเฉยๆใช้ชีวิตไปเที่ยวทำงานอะไรกันเฉยๆมากกว่า
ตัวเราซีเรียสไหมคะที่มีข่าวออกมาแบบนี้บ่อย
ไม่ซีเรียสอะค่ะ คือถ้าถ้าข่าวว่าระหองระแหงกัน มันก็มันไม่จริงก็ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงๆแล้วนะตอนนี้ความเชื่อใจเรากับพี่ไผ่เอง เต็มร้อยหรือยัง
ๆดิวให้
ก็ไม่ได้เชื่อใจเต็มร้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้มานั่งระแวงหรือว่าจับผิดอะไร ก็คือปล่อยให้มันเป็นตาม ตามสิ่งที่มันจะเป็นนั่นแหละ ก็ยังไงมาก็พร้อมรับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่ไผ่เองก็เหมือนพิสูจน์ตัวเองอยู่นะตอนนี้
ใช่ค่ะ มันก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยว่า ว่าเขาจะทำตัวยังไง ถ้าเขา ถ้าเขาทำตัวไม่ดี เขาคิดไม่ได้ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ เรา เราจะไปบังคับเขาไม่ได้อะค่ะ ใช่
ค่ะ